สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SkyAsher นะครับผม และก็อยู่กันในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามเป๊ะๆนะครับ ที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่นะครับ คาดว่าอาจจะปล่อยคลิปตอนสายๆนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมากดกาชาใหม่นะครับ ที่ทุกคนรอคอยกันมานานนะครับ ก็คือ Nobel Fighter นะครับ ซึ่งมีตัวละครสองตัวอยู่ในตู้เดียวกันเป็นธาตุไฟทั้งคู่นะครับ ก็จะเป็นเชต้ากับอิสคานะครับผมเชต้าจะเป็นสาย heal ส่วนอาวุธเป็นประเภท rapier นะครับ ส่วนอิสคาเนี่ยจะเป็นตัวชาร์จนะครับ อาวุธก็จะเป็นประเภทหมัดนะครับ ที่มึงมีระบบใหม่มาก็คือระบบหมัดของตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวแรกของเกมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของสองตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ เราจะเริ่มจากตัวแรกนะครับ ก็คืออิสคานนะครับผม Sailing in Tenacity อิสคานครับ เป็นตัวชาร์จนะครับผม Charge Smash นะครับผม เพิ่มค่าการโจมตีทางกายภาพให้ตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเขาเป็นตัวที่สามารถ stack การเพิ่มพลังโจมตี Attack ได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวแรกของเกมนะครับที่สามารถ stack พลังโจมตีได้นะครับผม นานถึงสอง turn นะครับ แถมโจมตีประเภทไม่มีคมก็คือการชกนั่นเอง คือเขาเป็นตัวสนับมือนะครับ ใช้หมัดนั่นเองนะครับผม ประเภทรุนแรง ใส่เป้าหมายเดี่ยวนะ Incarnate Charge ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอามาเป็นสกิล Assault นะครับผม Assault ของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มการโจมตีกายภาพให้ตัวเองมากถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถ stack ได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานถึงสอง turn นะครับ แถมการชกอย่างรุนแรงใส่เป้าหมายเดี่ยว น่าสนใจตรงที่การ stack นะครับผม แล้วก็สกิล Assault ต่อไปนะครับ เป็น Quick Blow นะครับผม สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองได้อีกแล้วนะครับ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อน นานสอง turn แต่สามารถ stack ได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โจมตีโดยการชกรุนแรงใส่เป้าหมายเดี่ยวนะครับ แถมการอ่า turn ของเจ้าอิสคานตัวนี้เนี่ยจะไหลเข้ามาใน rotation ไวขึ้นนะครับ ในส่วนของ Incarnate นะครับผม Fist of the Champion นะครับผม เป็นการโจมตีพิเศษนะครับ การชกใส่เป้าหมายเดี่ยว ลดค่าป้องกันกายภาพศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์ นานหนึ่ง turn นะครับ Incarnate ก็ปกตินะครับ เฉยๆนะครับ แต่น่าสนใจตรงที่เป็นการ stack นะครับผม และเป็นการ stack ได้เรื่อยๆ สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทบๆกันทบๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้ skill charge ประสานกับ skill Quick Bolt นะครับผม ควบคู่กันนะครับ เพราะว่าจะได้เร่ง turn ให้ตัวเองไหลเข้ามาใน rotation ไวขึ้นเพื่อที่จะชาร์จต่อชาร์จไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็แถม stack Attack ส่วนตัวด้วยนะครับ สามารถเอาไป test damage ได้นะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นสาวๆที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันนะครับ เพราะว่า art หนึ่งร้อยนี่ทำเอาทุกคนเนี่ยใจสั่นกันเลยทีเดียวนะครับผม Battle's End Sheta ตัวละครเลเปียธาตุไฟครับผม เป็นตัวเด่นทาง heal นะครับผม Heal and Protect Barrier Thermal อ่านผิดขออภัยนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองเนี่ยน้อยนะครับ ฟื้นฟูให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผม แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายภาพแก่เพื่อนร่วมทีมธาตุไฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สาม turn นะครับผม ก็จะเป็นออกไปแนวทางที่ support ธาตุไฟล้วนๆเลยนะครับผม สามารถเอาไปเล่นทีมไฟล้วนได้นะครับ แต่ว่าจำกัดตัวนิดนึงเนาะ เพราะว่าตัวธาตุไฟเนี่ยในเกมค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ ถ้าเราจะทำทีมไฟล้วนเราต้องมีทุกตัวที่เป็นธาตุไฟนะครับผม ต่อมา Wild Thrust นะครับผม เป็นการโจมตีประเภทแทงอย่างรุนแรงนะครับ ใส่เป้าหมายเดียว Incarnate Charge จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม หากศัตรูนั้นกำลังติดสถานะสร้างความเสียหายต่อเนื่อง อันนี้เขาไม่ได้ระบุธาตุมาเนาะ แสดงว่าติดสถานะลดเลือดเรื่อยๆนะครับ ทำความเสียหายต่อเนื่อง แล้วก็จะทำให้ Incarnate Charge เนี่ยมากขึ้นนะครับผม ต่อไปเป็น skill Enchant ที่น่าสนใจของเธออยู่ตรง skill นี้นะครับผม Charge and Critical Yield นะครับผม เพิ่มค่า Incarnate Charge ของเพื่อนๆ อ่ะขออภัยครับ ขอแค่เพื่อนหนึ่งคนนะครับผม แถมเพิ่มความเสียหายก็คือในรูปแบบ Critical เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นานถึงสอง turn นะครับ ก็คือเอาไว้ support ให้อิสคานล้วนๆนะครับ อันนี้เพราะว่าเพิ่ม cri ด้วยนะครับ ก็คือเรา buff charge สนับสนุนให้กับอิสคาน แล้วก็หวัง damage จากอิสคานหนักๆเลยนะครับผม มาดูในส่วนของ Incarnate Skill นะครับ Lightning Chain Tiger Lily นะครับผม เป็นการโจมตีประเภทพิเศษ ประเภทแทงใส่เป้าหมายเดี่ยวนะครับ สร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุไฟนานถึงสาม turn นะ เราจะต้องใช้ Incarnate ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ Skill Assault นะครับ จากนั้นเนี่ยพอเราใช้ Incarnate กับ combo ใน Skill Assault เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้ตัว Enchant เนี่ยให้กับ Iskan ต่อนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็น loop สำหรับการเล่นทีมธาตุไฟนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สองสาว เอ้ย พูดผิดอีกแล้วนะครับ สองตัวละครนี้ หนึ่งสาวกับหนึ่งผู้นะครับผม โอเค ใน step แรกเนี่ยจะเป็น step ฟรี ผมจะกดสอง step นะครับ step หนึ่งฟรี แล้วก็ step ที่สองในราคา สองร้อยห้าสิบ ราคาเต็มนะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวไฟมาครอบครองบ้างไหมครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะครับ โอเค ไปเลยนะครับ <laughs> เขาว่าตีสามเนี่ยเป็นเวลากดกาชานะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ไปครับ
かしこまりました。
ขอได้สักตัวนะครับผม
Generate Aerial Element。First Element。
ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ครับ มีบึ้มบ้างไหม ก็ไม่มีเลยนะ โอ้โห เกลือสนิทเลย มาถึงก็เจอหน้า เอ กิวก่อนเลยนะครับ ก็สามดาวล้วนๆนะครับ รอบฟรี เป็นรอบที่โหดร้ายนะครับ คือคนที่โชคดีนี่ก็ ก็คือโชคดีเลยนะครับ ส่วนทางผมก็สำหรับของฟรีก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่กับเขานะครับ เพราะดูแล้ว สามดาวนี่จะมากันรัวๆเลยนะ <laughs> เออ โอ้โห ผัดกันสองดาวสามดาวนะครับ สามดาวออกล้วนๆเลยนะนะครับเนี่ย สามดาวออกเยอะอยู่นะ แต่ก็เท่านั้นนะครับผม step แรกผ่านไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมากด step ที่สองกันต่อนะครับ <laughs> อย่างน้อยๆอ่ะ ก็คือแบบให้ผมสักตัวนะ ขอร้องแหละครับ ตัวไฟไม่มีจริงๆนะครับผม แล้วกิจกรรมมันเป็น
お待たせいたしました。
ประเภท ranking อ่ะเออ
何階をご利用でしょうか。
แล้ว ranking นี่มันคือมันต้องใช้ตัวหน้าตู้ซะส่วนใหญ่อ่ะ แล้วมันเป็นตัวจำกัดธาตุคือธาตุไฟ ธาตุไฟเกมนี้แม่งน้อย แล้ว ไอ ดี ผมมีแค่สองตัวเอง
かしこまりました。 System call。Generate Aerial Element。First Element。
ขอสักตัวนะครับ มีบึ้มหน่อยก็ได้ โอ้โห ประเดิมด้วยสองดาวแล้วก็เป็นรีฟา เบสามดาวเลยนะครับ อื้อหือ <laughs> อาจจะหนักกว่าสเต็ป สเต็ปที่หนึ่งอีกปะเนี่ย โอ้โห สามดาวอีกแล้วนะครับ ขอสี่ดาวสักตัวได้ไหม <laughs> สี่ดาวให้สามดาว <laughs> สามดาว เฮ้ย สามดาวมารัวๆเกินไปแล้ว จะมาแจกหินไร้ธาตุอะไรขนาดนี้ สามดาวส่วนมากแม่งเป็นตัวไร้ธาตุ ก็ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงนะครับผม สองสเต็ปด้วยกันนะครับ ก็ไม่ได้นะผม สำหรับเชต้า แล้วก็อิสคานนะครับ ถือว่าเกลือเกลือหนักสุดๆเลยด้วยนะครับผม โอเค ส่วนของคลิปนี้ก็คงต้องปิดไปแบบน่าเสียใจด้วยนะครับ ก็คือเกลือแบบล้วนๆเลยนะครับ ต่อให้ได้สามดาวมาก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่าเศษหินก็ ก็คือเศษหินน่ะ ถ้าไม่ได้สี่ดาวซ้ำมันก็ไม่มีความหมายนะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่องของผม Sky Archer ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนั้นไม่เกลืออีกต่อไปนะครับผม <laughs> เครียดเลยนะ เป็นตู้ที่ไม่อยากเกลือมากที่สุดนะ ตู้ตัวตัวละครธาตุไฟนี้นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับผม